大家好 สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับเราชื่อนะคะ ในวิชาภาษาจีน วันนี้นะคะ เราชื่อจะให้นักเรียนชั้นป .หนึ่ง เนี่ยได้เรียนเนื้อหาในบทที่ สิบเอ็ด นะคะ อ่ะให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนขึ้นมานะคะ เล่มแบบเรียนนะคะ แล้วเปิดไปในหน้าที่ หกสิบสี่ ค่ะ อ่าหน้าที่ หกสิบสี่ บทที่ สิบเอ็ด วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องหนีกุ้ยซิ่งนะคะหนีกุ้ยซิ่งนะคะ แปลว่า คุณนามสกุลอะไรนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยเรามาดูนะคะว่าในบทเรียนนี้เนี่ยอ่ะเราจะเรียนพยัญชนะ หรือว่าคำศัพท์อะไรนะคะอ่ะ นักเรียนดูที่คำแรกเลยนะคะ อ่ะตัวนี้นะคะอาจารย์ออกเสียงว่าซือนะคะซือตัวนี้ซือตัวนี้ซือนะคะ จะอ่านออกเสียงต่างกัน ซือซือซือนะคะอ่ะแล้วนักเรียนมาดูที่คำศัพท์นะคะคำแรกนะคะคำแรกอ่านว่า จื่อ จื่ออ่านักเรียนออกออกออกเสียงตามเราชื่อนะคะจื่อ จื่ออ่าจื่อก็คือลูกนั่นเองนะคะ ลูกต่อไป ซื่อ ซื่อนะคะซื่อคือหนามนะคะหนาม ต่อไปอันนี้ ซื่อ ซื่ออ่าซื่อคำนี้แปลว่าสี่นะคะสี่อ่าอีกครั้งหนึ่ง สื่อ สื่อ ลูก ซื่อ ซื่อ หนาม ซื่อ ซื่อ สี่นะคะ ให้หนูเขียนคำอ่านและความหมายลงไปเลยนะคะ ตามตัวอย่างด้านบนนี้นะคะ อ่าแล้วในส่วนถัดมานะคะ เมื่อหนูเขียนเสร็จแล้ว ถ้ายังไม่เสร็จให้คุณครูกด stop ไว้นะคะอ่ะต่อมาอันนี้เป็นการฝึกอ่านออกเสียงเฉยๆนะคะ อ่ะเราชื่อจะอ่านให้ฟังก่อน 十是十四是四十不是四四不是十อ่ามันจะอ่านออกเสียง คล้ายๆกันนะคะ เราจะต้องตั้งใจฟังให้ดีนะคะ และแยกแยะ十是十四是四十不是四四ปูชื่อฉืออ่า อันนี้ก็คือจะเป็นการฝึกอ่านออกเสียงนะคะ อันนี้นักเรียน อ่าจดภาษาไทยลงไปนะคะ แล้วลองฝึกอ่านเพื่อแยกแยะว่าเราสามารถอ่านออกเสียงได้หรือเปล่านะคะ ในส่วนนี้เราชื่อไม่ได้เอามา อ่าออกข้อสอบอะไรนะคะ แต่ว่าให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำอ่านลงไปด้วยนะคะ ตัวสีแดงนะคะ ต่อมาค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นการฝึกสนทนานะคะ เราชื่อขอบอกก่อนเลยว่าในบทเรียนนี้นะคะ เราชื่อจะให้หนูเนี่ยสอบอ่าน อ่าฝึกสนทนานะคะ กับคุณครูประจำชั้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะส่งตัวอย่างไปให้นะคะ ในสัปดาห์นี้ให้ฝึกก่อนนะคะ สัปดาห์หน้าเราค่อยมา ทำกันนะคะอ่ะ นักเรียนตั้งใจนะคะ ตั้งใจอ่ะประโยคแรกนะคะ อ่านว่าหนินกุ้ยซิ่ง หนินกุ้ยซิ่ง ท่านนามสกุลอะไร หว่อซิ่งหวัง หว่อซิ่งหวัง ฉันนามสกุลหวัง อ่ะเวลาที่หนูอ่านนะคะ หนูก็อ่านด้วยแล้วก็แปลด้วยนะคะ อีกครั้งหนึ่ง หนินกุ้ยซิ่ง หนินกุ้ยซิ่ง ท่านนามสกุลอะไร หว่อซิ่งหวัง หว่อซิ่งหวัง ฉันนามสกุลหวัง ต่อไปค่ะ อ่า ต่อไปเปิดไปหน้าที่หกสิบหกนะคะ หวังโป๋โปะฮาว หวังโป๋โปะฮาว อ่า สวัสดี อ่า หวังโป๋โปะก็คือ อ่า เป็นคุณลุงนะคะ เป็นคุณลุง อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราชื่อ แก้ไขก่อนนะคะ เราชื่อพิมพ์ไปมันเป็นคำอ่าน แต่ความจริงแล้วเราชื่อต้องพิมพ์ความหมายมันลงไปด้วยนะคะ อ่ะ ขอแก้ไขแป๊บนึงนะคะ อ่า ต้องบอกว่า เราต้องบอกว่าคุณลุง นะคะ ลุงหวัง บอบอกคือคุณลุงนะคะ ลูกนะอ่ะอันนี้เราชื่อแก้ไขถูกแล้วนะ หวังโปโปหาก็คือสวัสดีลุงหวังนะคะ หรือสวัสดีคุณลุงหวังก็ได้นะคะ อ่า How 你叫什么名字 How 你叫什么名字 นะคะอ่ะ แปลว่าสวัสดีอ่าคุณชื่ออะไร หรือเธอชื่ออะไรก็ได้นะคะ我叫丽丽ฉันชื่อลี่ลี่นะคะอ่าในบทเรียนนี้ก็จะมีใครบ้าง มีอ่าการถามว่าคุณนามสกุลอะไรใช่ไหม อ่าแล้วมีลี่ลี่กับคุณลุงใช่ไหมคะเขากำลังคุยกันอยู่อ่ะ ลี่ลี่เขาถามว่าอ่าหวังโปโปฮาวอ่าสวัสดีคุณลุงหวัง ฮาวหนีเจียว什么名字สวัสดีคุณชื่ออะไรอ่ะ我叫丽丽ฉันชื่อลี่ลี่นะคะอ่ะเราจะฝึกอีกครั้งหนึ่งนะ อ่ะ หนินกุ้ยซิ่งท่านนามสกุลอะไร หว่อซิ่งหวังฉันนามสกุลหวัง หวังโปโปฮาวสวัสดีลุงหวัง ฮาวหนีเจียว什么名字สวัสดีคุณชื่ออะไร我叫丽丽ฉันชื่อลี่ลี่นะคะให้หนูเขียนภาษาไทยกำกับเอาไว้ไปฝึกอ่านเองที่บ้านนะคะเวลาที่หนูมาสอบอ่านกับคุณครูประจำชั้นหนูสามารถถือหนังสือของตัวเองมาอ่านได้นะคะเราชื่อก็จะดูคะแนนของอ่าความคล่องแคล่วก็จะให้คุณครูประจำชั้นเนี่ยลงคะแนนไว้เลยนะคะเพราะว่าคุณครูเนี่ยจะมีอ่าตัวอย่างส่งไปให้แต่ว่าวันนี้นะคะให้หนูแค่ลองอ่าเขียนลงไปในหนังสือก่อนแล้วก็ไปฝึกเองก่อนที่บ้านนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราค่อยมาสอบกันนะคะสอบอ่านนะคะสอบอ่านสามารถดูได้นักเรียนไม่ต้องซีเรียสนะคะสามารถดูได้ อ่ะต่อมานะคะลูกจะเป็นคำศัพท์ในบทเรียนนี้ก็จะมีอะไรบ้าง สื่อนะคะลูกชายหรือลูกสาวซื่อสี่ กุ้ยนะคะคือแพงหรือทรงเกียรตินะคะหรือเป็นนามสกุลก็ได้นะ ซิ่งก็คือนามสกุลนะคะกุ้ยซิ่งก็จะแปลว่านามสกุล หวังนะคะก็คือแซ่ของชาวจีนหรือเป็นนามสกุลของคนจีนนั่นเองนะคะโปโปก็คือคุณลุงนั่นเองค่ะ อ่ะโอเค ในวันนี้เรามาทำทิงลี่นะคะก็คือการฟังให้หนูได้ยินเสียงที่เราชื่อพูดนะคะหนูก็วงเลยว่าคือคำไหนนะคะอ่ะพร้อมยังคะเปิดหน้าที่หกสิบเจ็ดได้เลยนะคะ อ่าหน้าที่หกสิบเจ็ดได้เลยค่ะ หน้าหกสิบเจ็ดนะคะข้อหนึ่งสือ สืออ่าหนูคิดว่าสือคืออันนี้หรืออันนี้หนูวงได้เลยนะคะวงแค่อันเดียวนะสือ ต่อไปข้อสอง จื้อ จื้อนะคะจอจานจื้อนะคะจื้อคือคำไหนคะวงได้เลย ต่อไปข้อสาม ซื่อ ซื่ออ่าหนูคิดว่าข้อสามซื่อคือคำไหนหนูวงได้เลยค่ะ ข้อสี่เจ๋อ เจ๋อนะคะเจ๋อคือคำไหนหนูวงได้เลยค่ะ ข้อห้า จู จู อ่าหนูคิดว่าจูเนี่ยคือคำไหนวงได้เลยต่อไปข้อหก เซอร์ เซอร์นะคะเซอร์คือคำไหนคะวงได้เลยค่ะ อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งข้อหนึ่งฉือ ฉือ ข้อสอง จื้อ จื้อ ข้อสาม ซื่อ ซื่อ ข้อสี่ เจ๋อ เจ๋อ ข้อห้า จู จู ข้อหก เซ่อ เซ่ออ่า เรามาดูเฉลยพร้อมกันนะคะ ข้อหนึ่งฉืออ่าฉือคือข้อสองนะคะ ใครถูกขีดถูกเลยนะคะ ใครผิดแก้ไขด้วยนะคะ ข้อสอง จื้อนะคะ จื้อคือคำนี้ ข้อสาม ซื่อนะคะ ซื่ออ่าซื่อคือ อันนี้นะคะ ต่อไปข้อสี่ เจ๋อ เจ๋ออ่าเจ๋อคือ อ่าข้อสองนะคะ ต่อไปข้อห้า จู จูนะคะ จูคืออันแรกเลย ข้อหกเซอร์เซอร์นะคะเซอร์คืออ่าข้อนี้เองนะคะ โอเค เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้หนูอ่าเขียนนะคะ ฝึกเขียนพินอินในหน้าหกสิบเจ็ด นะคะ แล้วหกสิบแปดตามรอยปะนะคะ เขียนตามให้สวยงามนะคะ พินอินของเรา หน้าหกสิบเจ็ดกับหกสิบแปดนะคะ โอเค อ่ะ วันนี้นะคะเราชื่อมีเท่านี้แล้วหนูก็กลับไปฝึกนะคะ ไปฝึกอ่านนะคะนี่นะคะ ฝึกสนทนาหน้านี้นะคะ หน้าหกสิบห้ากับหกสิบหกนะคะ ไปฝึกเยอะๆเลย แล้วก็อาทิตย์หน้าเรามาสอบอ่านกันนะคะ โอเค วันนี้เราซื้อเอาไว้เท่านี้เนาะปหนึ่งเดี๋ยวเราพบกันในครั้งหน้าอย่าลืมไปฝึกอ่านนะคะ อย่าลืมเขียนให้เสร็จด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ใจเจียน